สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพนะคะ การแยกตัวประกอบคือ การเขียนจำนวนนับนั้นให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะ การแยกตัวประกอบมีอยู่ด้วยกันสองวิธี หนึ่ง การเขียนแผนภาพ สอง การหารสั้น วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยการเขียนแผนภาพค่ะ โจทย์บอกว่าจงแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด นะคะ โดยการเขียนแผนภาพเนาะ เหมือนในหนังสือเลย แต่คุณครูจะเอาตัวเลขอื่นๆบ้าง อ่ะ เช่น วิธีการทำ สี่สิบแปด พอแตกออกมาเนี่ย แตกมาเพราะอะไร เพราะ สี่สิบแปด ไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหม เพราะนั้นเราหาก่อนว่าเลข เลขอะไรคูณกันได้ สี่สิบแปด สี่คูณสิบสอง ถ้าพอได้แตกออกมาปุ๊บ ในบรรทัดที่เป็นการคูณให้นักเรียนหาจำนวนเฉพาะนะคะ ถ้าใช่ให้นักเรียนวงกลม ถ้าไม่ใช่ให้นักเรียนแตกออกไปอีก อย่างในข้อนี้ สี่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ และ สิบสอง ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็ต่างคนต่างแตกเนาะ ต่อมาเลขอะไรคูณกันได้ สี่ สองคูณสอง ได้ สี่ เลขอะไรคูณกันได้ สิบสอง สองคูณหก ได้ สิบสอง อ่ะ เสร็จแล้ว แต่ละบรรทัดทุกครั้งนักเรียนจะต้องหาว่ามันใช่จำนวนเฉพาะไหม ถ้าใช่ให้นักเรียนวงกลม วงกลม วงกลม แต่ถ้าไม่ใช่ให้นักเรียนแตกกิ่งออกไป โอเคไหม อ่ะ เลขไหนที่วงกลม เลขนั้นหยุดเตรียมตอบได้เลย เลขไหนที่ยังไม่ใช่ ให้นักเรียนแตกต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเจอเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้เลขอะไรคูณกันได้หกก็สองคูณสามได้หกเนาะ สองใช่จำนวนเฉพาะไหมลูก ใช่ สามก็ใช่ เพราะฉะนั้นหมดแล้วทุกตัววงกลมหมดแล้วเรียบร้อย นั่นแสดงว่าไม่มีให้เราแตกอีกแล้ว สรุปเลย แปลว่าอะไร แปลว่า สี่สิบแปด เท่ากับเวลาทำให้นักเรียนเรียนเลขจากน้อยไปหามาก สอง มีกี่ตัว สองคูณสอง สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คูณสาม โอเคไหม เอาตัวเลขที่เราวงกลมมาตอบ หรือเวลาทำนักเรียนดู สอง มีกันกี่ตัว สอง มีกันสี่ตัว เราเรียกว่า สอง ยกกำลังสี่ เวลาเขียนเขียนเยื้องนิดนึง และใส่ตัวเลขที่มันเล็กลงนะคะ คูณสาม แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม นะคะ รูปเป็ดด้านล่างไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่ง สามสิบหก ให้นักเรียนคิดในกระดาษทดได้เลยนะคะ นำ สามสิบหก มาไว้ตรงกลางเนาะ ตัวโจทย์ ต่อมาทำไงต่อ แยกออกเป็น สอง กิ่งนะคะ สอง กิ่งเสร็จแล้วคิดค่ะว่าเลขอะไรคูณกันได้ สามสิบหก เช่น สาม คูณ สิบสอง สาม ใช่จำนวนเฉพาะแล้ววงกลม สิบสอง ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแตกกิ่งออกไปนะคะ ต่อมาเลขอะไรคูณกันได้ สิบสอง เช่น สี่ คูณ สาม สี่ สาม สิบสอง เนาะ สี่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ทำไง แตกออกไป สาม ใช่จำนวนเฉพาะ นักเรียนก็วงกลม อ่ะ เหลือ สี่ ก็คิดต่อเลขอะไรคูณกันได้ สี่ ก็ สอง คูณ สอง สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววง สอง เป็นแล้ววง เพราะฉะนั้น สรุปได้เลย สามสิบหก เท่ากับเรียงเลขจากน้อยไปหามาก สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม หรือ สอง มีกัน สอง ตัวก็ สอง ยกกำลัง สอง อย่าลืมเขียนตัวเยื้องแล้วก็เล็กๆนะคะ แล้วก็ สาม ยกกำลัง สอง เหมือนกัน เพราะ สาม มีกัน สอง ตัว ต่อมาข้อสองบ้าง สี่สิบเก้า เลขอะไรคูณกันได้ สี่สิบเก้า ง่ายเลย เจ็ด เจ็ด ใช่ไหม เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า และ เจ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะทั้งสองตัว จบเลย เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด หรือ เจ็ด ยกกำลัง สอง ต่อมาข้อสาม ห้าสิบเอ็ด เอา ห้าสิบเอ็ด ไว้ตรงกลางเหมือนเดิม แตกออกเป็น สอง กิ่ง เลขอะไรคูณกันได้ ห้าสิบเอ็ด คือ สาม คูณ สิบเจ็ด สาม เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็น สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็น แค่นั้นเอง จบแล้ว เมื่อวงกลมเสร็จแสดงว่าเสร็จ ไม่มีตัวเลขให้เราแยกแล้ว ก็ตอบได้เลย ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สาม คูณ สิบเจ็ด ต่อไป ข้อสี่ หกสิบ หกสิบ ไว้ตรงกลาง หกสิบ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แตกออกเป็น สอง กิ่ง เลขอะไรคูณกันได้ หกสิบ หก คูณ สิบ หก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ และ สิบ ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นักเรียนก็แตกออกไปอีกนะคะ ต่อมาเลขอะไรคูณกันได้ หก ลูก สอง คูณ สาม อีกอันนึงเลขอะไรคูณกันได้สิบ สองคูณห้าได้สิบ สองเป็นจำนวนเฉพาะวงกลม สามเป็น สองเป็น ห้าเป็น หมดแล้ว เพราะฉะนั้นสรุปเลย หกสิบ เท่ากับ อย่าลืมเรียงเลขนะ เอาน้อยขึ้นก่อน สองคูณสองคูณสาม คูณห้า หรือ สอง มีกันสองตัวก็คือ สอง ยกกำลังสอง คูณสาม คูณห้า อย่าลืมไปลอกใส่รูป ต่อไปนะคะ หกสิบสี่ ก็เหมือนเดิม เอา หกสิบสี่ มาไว้ตรงกลาง หกสิบสี่ แบ่งออกเป็น สอง กิ่งนะคะ เลขอะไรคูณกันได้ หกสิบสี่ ลูก แปด คูณแปด แปด แปด หกสิบสี่ แปด ไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็เหมือนเดิม แตกออกไป สอง กิ่ง เลขอะไรคูณกันได้ แปด สอง คูณสี่ อันนี้ก็เหมือนกัน สอง คูณสี่ สอง ใช่จำนวนเฉพาะไหม ใช่ วง ใช่ วง ถ้า สี่ ไม่ใช่ ก็ทำง่าย แตกกิ่งออกไปเหมือนเดิม แล้วก็คิดเลขอะไรคูณกันได้ สี่ สอง คูณสอง สอง คูณสอง เสร็จแล้วทำง่าย ดูว่าเป็นจำนวนเฉพาะไหม สอง เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ และทุกตัวก็เป็นเลขสอง เป็นจำนวนเฉพาะกันหมดเลย เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่า หกสิบสี่ เท่ากับ นักเรียนดูเลขนะ เราจะเอาเฉพาะตัวเลขที่เราวงกลม เป็นเลขสองทั้งหมดเลย เราก็แค่นับว่าเลขสองมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขสองมีอยู่ด้วยกันหกตัวก็สองคูณกันหกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือสองยกกำลังหกนั่นเอง ข้อต่อไป เจ็ดสิบห้า เลขอะไรคูณกันได้เจ็ดสิบห้า เลขอะไรคูณกันได้เจ็ดสิบห้า อ่ะไม่ห้าละกัน ห้า คูณห้า ห้าอะไรได้เจ็ดสิบห้า ห้าสิบห้า อืม ห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว วง สิบห้ายังไม่เป็นก็แตกกิ่งออกไป คิดใหม่เลขอะไรคูณกันได้สิบห้า สามคูณห้าได้สิบห้า โอเคไหม สามเป็น ห้าเป็น เพราะนั้นเอาตัวเลขที่วงกลมมาตอบเท่านั้น เจ็ดสิบห้า เท่ากับ สามคูณห้าคูณห้า หรือ สามคูณห้า ยกกำลังสอง แค่นี้ การบ้านของนักเรียนนะคะ ให้ทำในหนังสือหน้า สามสิบสาม ก็คือรูปเป็ดนี้นะคะ เหลือข้อเจ็ดกับข้อแปดนะคะ ให้นักเรียนทำเอง แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า ยี่สิบสอง จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย